สวัสดีครับ ผม Kirby Nepu และนี่คือการเล่นเกมบน Steam ผ่านมือถือนะครับ โดยวันนี้ผมจะมาสอนวิธีทำและบอกเล่าประสบการณ์ให้ฟังกันจากที่ไปลองมา อ่ะ เดี๋ยวเริ่มเลยละกัน let's go ก่อนอื่นเลยนะครับ เราต้องไปโหลดแอปที่ชื่อ Steam Link มาก่อน โดยแอปนี้จะทำให้เราสามารถใช้มือถือรีโมทไปยังคอมพิวเตอร์ที่ลง Steam ไว้ และสามารถเล่นเกมผ่านมือถือได้นั่นเอง เมื่อเราโหลดแอปมาแล้วให้เปิดขึ้นมานะครับ ตัวแอปจะทำการสแกนเครือข่ายของเรา เพื่อหาคอมพิวเตอร์ที่ลง Steam ไว้อยู่ เมื่อเจอเครื่องที่ต้องการแล้วให้กดเชื่อมต่อ ตัวแอปจะแสดงรหัส PIN ขึ้นมา ให้เราพิมพ์รหัสนี้ลงไปที่คอมพิวเตอร์และกดยืนยัน แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ แต่ก่อนจะเริ่มใช้งานจริงผมแนะนำให้เข้าไปปรับค่า bandwidth สำหรับ stream เกมก่อน โดยควรปรับไปที่ สาม เมกะบิตต่อวินาที ซึ่งเป็นค่าต่ำสุดเพื่อไม่ให้เปลืองเน็ตจนเกินไปนะครับ นอกจากนี้ผมยังแนะนำให้เปิดใช้งาน เอช อี วี ซี Video ถ้าทำได้ เพราะมันจะช่วยแก้เรื่องภาพแตกด้วยนั่นเอง เมื่อเราตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว หลังจากนี้เราก็สามารถเปิดคอมทิ้งไว้ และใช้มือถือของเรารีโมทเข้ามาเล่นเกมจากที่ไหนก็ได้เลย เริ่มจากการใช้ทัชสกรีนก่อนเลยนะครับ ตัวแอปจะจำลองปุ่มมาให้กดแบบนี้เลย สามารถปรับแต่งได้ตามใจชอบ ซึ่งถ้าเกิดใช้เล่นเกม casual เนี่ยผมว่าก็พอไหวอยู่นะครับ แต่ถ้าเป็นเกมที่ต้องกดหลายปุ่มพร้อมกันเนี่ยผมแนะนำให้เอาจอยมาต่อกับมือถือจะดีกว่านะ โดยผมได้ลองใช้จอย Play สี่ และจอยของ Nintendo Switch ลองทดสอบดู ก็ไม่พบปัญหาใดๆนะครับ สามารถใช้งานได้เหมือนปกติเลยนอกจากนี้ตัวแอป Steam Link ยังรองรับการใช้คีย์บอร์ดและเมาส์ด้วย แต่ตอนผมทดสอบเนี่ยผมเจอปัญหาเรื่องปุ่มค้างอยู่บ่อยครั้งนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนกัน ฉะนั้นสรุปแล้วผมคิดว่าถ้าเกิดว่าจะเล่นเกมบน Steam ผ่านมือถือเนี่ยให้ใช้จอยเล่นจะดีที่สุดนะครับ สำหรับ part นี้ผมได้ทดสอบเล่นเกมบน Steam ผ่านมือถือจากสถานที่ต่างๆ เพื่อดูว่าตัวเกมจะ lag แค่ไหนนะครับ โดยผมจะลองใช้มือถือ Android สเปคปานกลางตัวนี้ในการทดสอบเป็นหลัก ส่วนคอมพิวเตอร์ต้นทางก็จะเป็น Intel Gen สิบสอง พร้อมการ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์หกศูนย์ Ti โอเค มาเริ่มกันเลย เริ่มจากการใช้เน็ต Wi-Fi วงเดียวกันก่อนนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าค่า ping แทบจะเป็นศูนย์เลย ทำให้เราสามารถเล่นเกมได้เกือบทุกแนว รวมถึงพวกแนว เอฟ พี เอส ด้วย แต่มันก็จะมี delay เรื่องการประมวลผลภาพและเสียงนิดหน่อยนะ ดังนั้นอาจจะต้องปรับความเคยชินนิดนึง ถัดมาผมลองสลับไปใช้เน็ตมือถือบ้างนะครับ โดยผมพบว่าค่า ping ได้เพิ่มขึ้นมาจากศูนย์เนี่ยประมาณหนึ่ง ซึ่งอาจทำให้ไม่สามารถเล่นเกมที่ต้องตอบสนองไวมากๆได้ แต่ถ้าเกิดใช้จอยเล่นผมว่าก็ยังพอไหวอยู่นะพูดถึงเน็ตมือถือแล้วเนี่ยผมก็ได้ไปลองนั่งตามห้างสรรพสินค้าและสวนสาธารณะใจกลางกรุงดูนะ แล้วก็พบว่าพอมีคนรวมกันอยู่เยอะๆเนี่ยมันเกิดการแย่งใช้สัญญาณกันครับคุณผู้ชมทำให้ภาพกระตุกบ่อยครั้ง หรือบางทีทำให้เกมค้างจนเล่นไม่ได้เลยก็มี นอกจากนี้ผมมักจะเจอปัญหาไม่สามารถเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ได้เมื่อใช้เน็ตมือถือนะครับ ซึ่งถ้าเกิดผมเจอปัญหาแบบนี้ผมก็ต้องใช้วิธีปิดเปิดแอปใหม่แล้วก็เชื่อมต่อจนกว่ามันจะได้นะครับ แต่พอมันใช้งานได้ปกติเนี่ยก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ค่า ping ก็เหมือนกับตอนที่ทดสอบตอนแรกเลย ต่อมาผมลองออกต่างจังหวัดดูบ้างครับ เพื่อลองทดสอบดูว่ามันจะเป็นอย่างไร เริ่มจากบรรยากาศริมหาดแบบนี้เลยนะครับ ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ซึ่งเท่าที่ผมลองทดสอบดูเนี่ยผมพบว่าค่า ping ก็ได้เพิ่มขึ้นมาจากเดิมอีกนิดนึงนะครับผมเมื่อเทียบกับตอนที่อยู่กรุงเทพ แต่ก็ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้อยู่นะครับถ้าเกิดว่าคุณใช้จอยหรือว่าใช้ทัชสกรีนเล่น แต่โชคไม่ดีหน่อยตรงที่ว่าตอนที่ผมทดสอบเนี่ยสัญญาณอินเทอร์เน็ตมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับก็เลยทำให้กระตุกอยู่บ้าง นอกจากนี้ผมยังถือโอกาสลองทดสอบกับอินเทอร์เน็ตที่โรงแรมด้วยนะครับแล้วก็พบว่าค่า ping โดยเฉลี่ยเนี่ยมันน้อยกว่าตอนใช้เน็ตมือถือที่กรุงเทพเสียอีก ทำให้ผมสามารถใช้เมาส์และคีย์บอร์ดเล่นเกมบน Steam ผ่านมือถือได้สบายๆเลย และก็สำหรับช่วงสุดท้ายของการทดสอบนะครับ ผมลองเปลี่ยนบรรยากาศด้วยการไปขึ้นดอยที่เชียงใหม่ดู โดยผมได้ไปแวะมา สาม จุดนะครับ นั่นก็คือฮิโนกิแลนด์ ดอยอ่างขาง และดอยอินทนนท์นั่นเอง ซึ่งทั้ง สาม จุดนี้เนี่ยสัญญาณอินเทอร์เน็ตมือถือค่อนข้างดีเลยทีเดียว และค่า ping เมื่อเทียบกับตอนอยู่ประจวบเนี่ยมันก็เพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ แต่ก็ยังถือว่าพอไหวอยู่สำหรับการเล่นเกมแบบ casual นะ แต่พอมันเป็นเกมที่ต้องมีการควบคุมอย่างแม่นยำเมื่อไหร่เนี่ย อันเนี้ยผมเริ่มเจอปัญหาแล้วคุณผู้ชม อย่างเช่นในคลิปนี้นะครับที่ผมพยายามเล่น Forza ผมรู้สึกว่าผมเนี่ยไม่สามารถควบคุมรถได้เลยนะครับ เพราะว่ามัน lag เกินไป หรืออย่างในคลิปนี้นะครับที่ผมเล่นเกม Pac-Man และผมก็เริ่มรู้สึกว่ามันกะจังหวะเลี้ยวโค้งยากเหลือเกิน แต่ก็ตามที่บอกไปนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นเกมที่ไม่ต้องควบคุมซับซ้อนแบบเรียลไทม์อย่างเช่นเกมแนว เจ อาร์ พี จี เนี่ย อันเนี้ยก็ยังถือว่าเล่นได้สบายๆเลยนะ โอเคก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปบอกเล่าประสบการณ์เล่นเกมบน Steam ผ่านมือถือ หวังว่าคุณผู้ชมจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าหากมีข้อสงสัยหรือมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ หรือถ้าเกิดใครที่ลองใช้ดูแล้วเนี่ยก็สามารถมาแชร์ประสบการณ์กันได้ด้วยเช่นกัน และถ้าเกิดคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด sub เพื่อเป็นกำลังใจกับผมนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวก่อนนะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมมากเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ มาตาเน